สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาหัดเขียนนะครับ ตัวอักษรล้านนานะครับ ก็เป็นตัวอักษรเมืองนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ อักษรล้านนานะครับ นี่ก็จะเริ่มคัดลายมือนะครับ เป็นกิจกรรมก่อนนอนนะครับ ต้องฝึกบ่อยๆ ครับผม โอ้ ฝนก็ตกเนาะ ก่อนนอนคัดลายมือก่อนนะครับ โอ้ เสียงฝนดัง คัดลายมือสักสามบรรทัด ตัวกะนะครับ กะ กะ ขะ กะ คะ งะ อีเนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนมาพิมพ์ในคอมดีกว่าง่ายดี ทบทวนนะครับ กาเม เวลา ฝา จี มี ไว้ ป่าไม้ อ่า กาเมเวลาฝาจี มีไว้ ใจ๊ดี ปีติ หิหา บุปผา ป่าไม้